อะไร
กราบสวัสดีด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่รายการ Boy Game Channel นะครับผมนะ
เอาแย่เป็นสีดำเงี้ย สีดำเงี้ย
สวัสดีครับผม
ดูของแบงค์ดิ
วันนี้อยู่ในเกม Need for Speed World นะครับ
แบงค์เปลี่ยนสีเนี่ย
เร็วแรงทะลุกำแพงครับแม่งลืมชื่อนะฮะอยู่กับใครบ้างครับผมวันนี้ครับแขกรับเชิญนะ
สวัสดี เด็กเกรียนหมดอะ
ไหน
เออเด็กเกียร์หมดครับ
เกรียนหมด
อ๋อครับ
อ่าวันนี้เล่นทั้งวัน
เอาละครับเราก็จะแข่ง ในโหมด รอบนะครับด่านอะไรไม่รู้นะฮะไม่เคยเล่น
หมดใหม่ตบเด็กเตะมาท้าผู้หญิงต่อยสวยคนแก่รังแก
อ้าว ฝ่ายหมวดอะไรเนี่ย
ทำไมมันโหลดนานจังวะ
อืม
เน็ตใครกลางเฮ้ยแล้วทำไมผมต้องอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ย
กลับไป
ว้ามึงซวยแล้วล่ะ
เกี่ยวแป๊ะเลยกู
ไปเลย
โอ้ยเอาละครับเราก็มาแข่งกันเป็นรอบนะครับผมแม่งจะชนกูนะครับ
กูบอก บอกแล้วแข่งกับกูมึงไม่มีวันชนะหรอกจำไว้ ไอ้เหี้ยโค้งหักศอก
เฮ้ยจริงอ่ะ
อือหือชนทำไม
เฮ้ยโอ้แม่งมาชนโคตรเกรียนเลย
ปั๊มน้ำมันอย่าชนนะ
ไอชน ชนจะบึ้ม
ไอ้สัตว์โค้งหักศอกเฮ้ยข้างในก็หักศอกอีด่านนี้เหี้ยอะไรเนี่ยยากเหี้ย
หักศอกอ่ะเดี๋ยวหักศอกแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์
เฮ้ยมันมีทางลัดด้วยนี่หว่าแป๊บ
เอออุ้ยไอ้เหี้ยเอต่อยเฮ้ยมึงจะสวนตูดทำเหี้ยอะไรกูไม่อยากเป็นเบรก อือหือขับยากจริงๆด่านนี้ด่านมันทางมันเล็ก
อุ้ยใครวะ
โอ้โหชนกระเด็นเลยอ่ะโอ้ที่โหลดกู
<laughs> ขอที่สามก็มันชนอะไรกระเด็นกระดอนไปหมดนี่นี่โคตรโกงเลย
ไม่เห็น ไม่มีใครเห็นตูดกูหรอกกูเร็ว
โอ้ชนหมดเลย
ไปแล้ว
ร้านขายของชนเขา
รถแม่งคนละคลาสไอ้สัตว์จะไม่ได้เปรียบได้ไง
ใช่ครับ
ฝีมือคนละระดับรถก็คนละคลาส
ขนาดครับ
กูชนะอยู่แล้ว
แน่นอนผู้ผู้คุณชนะอยู่แล้วครับ
ที่สาม
เฮ้ย
<laughs> ดูแล้ว
ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้ว
ทันแล้วกู ทำยังไงก็ไม่ทัน ดูท่าแล้ว
ทำไงถึงจะทันหรือเปล่ากดในตัด
โอ้
เปลือง
แต่ถ้ากดปุ๊บมันจะกลายมึงจะกลายเป็นตุ๊ดทันทีถ้ามึงกดในตัด
กดไปก็ต้องไปตาม
ไม่ทันแล้วล่ะกูเห็นไอ้เอกดไปแล้ว
ไม่ทันแล้วกดไปแล้วล่ะ
เชิญตามสบาย
กดไอ้ตาเป็นรอบที่สองร้อยสี่
ไม่มีใครตามตูดกูทันเลย
ก็ part นี้ก็อยู่ในใน part ที่สามนะครับโอ้ลืมบอก part ได้ไงวะ
จะบอกทำเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งไม่มีใครมาสนใจแล้ว
ผมคันที่สองนะครับ
เฮ้ย หืม
part ที่สองก็ได้ถ่ายไปกับโหมด
เย็ดดุนเย็ดดุนเย็ดดุน
หนีขวดขวดตำรวจนะฮะ
วันนี้ตำรวจนะครับ กดตำรวจ
หมดกดตำรวจ รถตำรวจไม่ใช่เล่นๆนะคุณเฮ้ยใครมันอยู่ตูดข้าพเจ้าวะ
แม่งโคตรทนอ่ะตีลังกาแม่ง
ก็ดูดิว่าใครอยู่
ไม่ยัง ขับได้ต่อ
ลงอุโมงค์
ทำไมไปกันคนละขาคนละทาง
โค้งหักศอก โค้งหน้าหักศอกนะ เตือนแล้วไม่ฟังกูเลย
ไปไกลกันแล้วนะครับ เรา
โอเคเห็นละ
เอา
น่ากลัวอยู่ว่ะเฮ้ย
เลี้ยวหาย
รถกูมันไอ้นี่เฮ้ย
เข้าโค้งไม่ได้
เฮ้ยไม่ชนว่ะโอ้ได้เฉย
ทำไมมันทางมันไกลอย่างนี้วะ
มันเป็นรอบด้วยนะเว้ย
โอ้โหไกลเหี้ย
เฮ้ยแบงค์ตามหลังมาแล้วเว้ย
โอ้มันไม่ง่ายเลยนะที่จะแซงกู
ข้าจะตามเจ้าไป
เฮ้ยโค้งโค้งโค้งต่อไปขอขอเตือนให้ปล่อยคันเร่งแล้วเลี้ยว
โค้งไหนวะ
เป็นคลิปมันเป็นคลิป เดี๋ยวก็เจอเองอ่ะเดี๋ยวมันมีโค้ง
อ๋อรู้สึกจะเห็นแล้วนะ
มันเป็นคลิป
หักศอกนิดนิด
เป็นหักโค้งหักศอกสองโค้งปล่อยคันเร่งแล้วเลี้ยว
แบงมาอย่างเร็วครับมาอย่างเร็วครับโอ้โห
เป็นคลิปเป็นคลิป
มาอย่างเร็วครับผ่านมาหมดครับเจอหาอะไรผ่านมาหมดครับ
เกมนี้มีจอยเล่นมันเล่นสบายว่ะ
ไปแล้วโว้ยไม่มีใครเห็นกูบ๊ายบาย
เฮ้ยเจดเกมนี้มันเสียบจอยเล่นได้ไหมเนี่ย
ลาก่อนแม่แสนโหดเลย
มันเสียบจอยเล่นได้ไหม
อะไรนะ
เจ็บจอยเล่นน้ำมันเลยเนี่ย เฮ้ยรถไฟมาชิบหาย
<laughs>
เจอโค้งหักศอกอีกแล้วปล่อยคันเร่งเลี้ยว
อุ้ยโง่ไปชนรถอีกกู ไม่น่าเลย
เบรกมือไม่ต้องดึงมันมากหรอกปล่อยคันเร่งแล้วเลี้ยวแทนดีกว่า เบรกมือไปดึงแล้วมันนี่
ผมก็กากเป็นธรรมชาตินะครับผมอยู่ที่สามมาตลอดนะฮะ
วิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มองทางไม่เห็น
ที่สามคือตำแหน่งของผม
เดี๋ยวคุณได้หลงทางแน่เลยตรงท่าเรือผมก็หลง
ผม
มาละ
ต้องบอกว่าผมหลงแล้วครับ
คอนเทนเนอร์นะ
ตรงท่าเรือยังไม่ถึงหรอก เดี๋ยวรู้เลยหลง
อืม
อ๋อนี่ไง
ทาง
เห็นละ
หลงไหมล่ะ
ชนเดี๋ยวชนเสาไฟฟ้าไม่เอาไม่ดี
หนวด
ว่ายแบงค์ต้องมีชนอะ
ไม่มีครับ เพราะพวงมาลัยผมดีครับ
นี่ยังไม่วนยังไม่วนรอบยังไม่วนรอบที่หนึ่งเลย
นั่นไง ทางงงหายเลย
<laughs> ก็กูบอกแล้ว
คิดดู นี่ขับขับมาสามนาทียังไม่วนรอบที่หนึ่งเลย
ใคร ใครเลือกด่านโคตร
เออ
เว้ยป้ายโฆษณาป้ายโฆษณาสอยป้ายโฆษณาอืมเยี่ยม
ทรมาน
เหินอยู่บนอากาศนะครับผม
คราวนี้ก็ไม่มีใครมาทางลัดได้แล้ว
โดดต่ำหนึ่ง
โหตอนนี้ก็ฟ้าอยู่วิ่งอยู่ดีฟ้าก็มืดนะครับ
อะไรตอนนี้ฟ้าสว่างครับคุณ
ของมึงสว่างของกูมันมืด
ของผมฟ้าสว่าง
มันเวลาตามจริงไม่ใช่เหรอ
อยากกลับ
คนคนมืดจะเสียเปรียบตอนมืดมองยาก จริงๆตอนมืดมองยาก
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยปลาโฆษณาอู้เกือบชน
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าพเจ้าชนเองแหละ
โดนแม่งเลย
ดีนะลอดใต้โฆษณา
ชนเอง
อุ้ยชนอุ้ยไม่ชน
จะวนรอบที่หนึ่งแล้วจะวนรอบที่หนึ่งแล้ว
โอ้ย แล้ววิ่ง
ไม่กี่รอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่มันสองรอบใช่ไหมเนี่ย
เออ
เออสองรอบทางอย่างไกล
เฮ้ยนี่มันไกลนะ
ไกลอะดีอัดคลิปนานๆ
ใครเลือก ถามแค่เนี้ยใครเลือก
กูเนี่ยแหละ
เฮ้ย
การ
คือเจออุปสรรคอีกหนึ่งอุปสรรค
การก็มันลำบากนะครับตอน
วนรอบที่หนึ่งแล้วครับ
ลง
เยี่ยมอือหือ ผมนี่ขับชิวๆเลยไม่มีใครเห็นผม
ไม่เห็นได้ไงเปิดแมปก็เห็นละ
เออ
รวยเหอะ มึงจะใช้มอสมอสแกนไมค์ครับเหรอ
ต้องมีแบบ ที่เหิน ใครเขา
รอบที่หนึ่งแล้ว
ลุยไปทางป่าวะเนี่ย
เฮ้ยเจอรอบที่หนึ่งแล้วโอ้โห โลก
เดี๋ยวเรียกแล้วกัน
วนรอบที่หนึ่งแล้วเหรอ
<laughs> วนแล้ว
ผมไม่ผมไม่เบรกรอนะเมื่อกี้ผมเบรกรอ
อุ้ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยโน เฮ้ยเดี๋ยวพี่เราเล่น จบตาเนี่ย
เอา
ป่าพี่จะเล่น
โอ้โหจบ
Need for Speed
กว่ากูจะเข้ารอบที่หนึ่งไอ้เหี้ยโคตรช้าเลย
ก็จบ
ที่หนึ่งครับหัดเบรกรอหน่อยก็ดีนะครับผมเพราะทางมันไกลจริงๆนะครับ
เบรกรอตั้งนานแล้วเป็นเป็นชั่วโมงแล้วนะ
เฮ้ยทำไมหน้าจอรถเราขาวดำเนี่ย
แบตจะหมดว่ะ
ไปจะหมด
<laughs> มีแบตด้วยเหรอ
มีงี้ด้วยเหรอวะ
อืมแหลกแบบ
จำได้ว่าทางพวกนี้เอชนไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไปเดี๋ยวสักพัก
มัน regenerate จากใหม่เลย
นาน ไม่ทันนะครับผม ผมตัดสินใจว่าผมไม่ทันแล้วดูจาก
จะทันได้เออยู่ดีก็จะทันได้เอ
โอ้ขับมาเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับถอยถอยหลังเข้าเส้นชัยให้
ไอ้เนี่ยเนี่ย
กูต่อให้กูบอกแล้ว ไม่มีใครชนะกูหรอก
ใครไปทำ quest อะไรตอนนี้วะ
ก็ดูรถของคุณกับรถของพวกเราดีครับ
กูเจ้าผมไปซื้อคาร์ดดีมาเล่นกับพวกคุณเปล่ายังชนะเลย
ไกลมาก
คาร์ดอีไปเลย
มันเลือกด่านไกล
ไว้เถอะ
ไม่ไปเลย
มึงซื้อคาร์ดอีเอาที่ไหนไปวิ่งวะ
คุณก็รู้นะมันอัด มัน มันแหลกแค่ไหน
ผมไม่แหลกครับผมวิ่งชิว
ผมไม่ ไม่แหลกอะ ลื่นอะ
มันลื่นนะจริงแต่มันกระตุกนิดหน่อยมันกระตุกเบาๆอ่ะ
ฮะ
ๆเฮ้ยเห็นไอ้แบงค์ไหม
เฮ้ย หืมกับชนตอหม้อ
อ่าหัวมาลัยโคตรดีอ่ะ โคตรดีอ่ะ
อืมเด็กๆมึงคงนี้
ไม่ต้องดิฟเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
อยู่ที่คอนโทรล
อินสันไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ย จะเข้าเส้นชัยแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเบรกรอหน่อยดีกว่า
มันโค้งดี เฮ้ยใครวะไอเอนี่หว่าเฮ้ย <laughs> ได้ไงอ่ะเฮ้ยเอ เอเกิดอะไรขึ้น
อะไรเนี่ยไม่ถามเลยอะไรเนี่ย
อยู่อ้าวงงเลย
ทำไม
งงดิ
อยู่ดีมาที่สองมึงดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยพวกคุณรอผมมั่งดิ
เฮ้ย ไอเอผ่านไอ้มึงกันตอนไหนเนี่ย
งงเลยเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวมันก็ที่สะเดี๋ยวมันก็
เฮ้ยไปไกลยังไม่ไม่เคยรอ
ขึ้นมาที่สองกันเนี่ยดูจากทางก็
อยู่ไกลจนมองไม่เห็น
เต็มที่แล้วเนี่ย
รู้แล้วเด้อ
โอ้ยมันรีมันรีไอพวกที่ชนไปแล้วมันรีมาใหม่
เออ เดี๋ยวรีมาใหม่แล้วจะงง
มัน โดนหลอก
แม่งเกะกะเอง
ขับทางย้อนสอนมันดีอย่างนี้นี่เอง
เพิ่งรู้เหรอท่าน
ดียังไงวะ ต้องใช้สมาธิ
เอาละครับก็ปาฏิหาริย์นะครับอยู่ดีๆขึ้นมาที่สองนะครับปาฏิหาริย์ของ BOY GAME Channel ไปนะครับ
ถ้ามึงปฏิหารย์จริงๆมึงแซงกูให้ได้
ปาฏิหาริย์นะ
ถ้ากูปาฏิหาริย์ที่หนึ่งนี่ถือว่าสุดยอดนะแต่ว่าฝันเอาครับ
ไม่มีวันอ่ะไม่มี
เรา
เดี๋ยวออกตัวออกมาตัวที่สองโดนชนโปเกมอน
วันอ่ะ ขอให้กดในตัดเลยยังไงก็แซงกูไม่ได้หรอก
มาดิไปถอดเครื่องเอาเครื่อง
เฮ้ยโอ้โหเบรกรอแล้วเฮ้ยมันเห็นเห็นในเรดาร์ละเห็นในเรดาร์ละดูดูดูเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเห็นไอ้เจดแล้วว่ะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นไอ้เจดแล้ว
เบรกรอไม่อยู่แล้วอีอย่าปฏิหารย์
ใจรีบเต็ม
เมื่อกี้อุตส่าห์เบรกรอ
เฮ้ยไอเอพุ่งมาแล้วไอเอมาแล้ว
มาแรงแซงทางโค้งกด เอ็ม ดูดิ แม่งไปคนละทางกันเลย
ชนแม่งหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวมีงงทางตรงนี้เอาเฮ้ยงงทางโอ้ยชน
เรียบร้อยกูก็เป็น <laughs> เมื่อกี้กูก็เป็น
แบงค์อยู่ข้างหลังใช่ไหม
อืม
อ่าฮะ
กำลังสปีดเต็มที่อยู่
โอ้แบงค์อยู่ไกล
โอ้ยเอเอแม่งพุ่งมาโคตรน่ากลัวเลย
แบงค์อยู่อีกไกลอ่ะ
ไกลครับ แม่งเสียหลักที่หาย
เจ็ดโอ้โห เจ็ด
อะไร
มึงจะถึงเส้นชัยแล้วเหรอ
ผมเรียกเรียกกู
โอ้โหรถเหินเหินสูงด้วย
มันจะเกินกู
ดีนะเมื่อกี้มันไม่คว่ำ
ไปซื้อคาเมโลมาขับเป็นบัมเบอร์บีอะไรดี
คาเมโลใช้อะไรซื้อ
ใช้เงินแคชแต่มันจะมีบางช่วงเอาแบบขายเงินธรรมดา
เฮ้ยที่สอง <laughs>
อย่าพูดดิตกใจชนป้ายโฆษณาครับ ฮัชชา
อะไรอะไร
โอ้ถึง
เราคงจะฉลาดไปชนป้ายคน
เฮ้ยแล้วมันเหนื่อยแล้วกดไอ้ตัดไปเดินเป็นไงวะเนี่ย
โอ้
โหปวดคอมากเลยเล่นกับพวกมึงเนี่ย
เออมันเก่งอ่ะ
อืม ผมไม่เก่งแล้วผมสบายสบายว่า
เฮ้ยถึงเส้นชัยละเบรกหน่อยดีกว่าเบรกเบรกรอเบรกรอเบรกรอ
กูรู้กูรู้ที่โหล
ไม่ใช่เบรก
ชนไปโคตรน่
คุณ
รอบแบบ
คุณผม
า
อย่างเดียว
อยู่นะผมอยู่หน้าเส้นชัย
โอ้ทำไมมันอยู่ไกลจังวะ
คุณดูผมอยู่หน้าเส้นชัยอะเบรกรอ
เอเมื่อกี้อยากจะบอกว่ารถกูจะคว่ำ
คุณกด เอ็ม ดูดิผมอยู่หน้าเส้นชัยอะเบรกรอ
วิเอมาแล้ว
ดูดิคุณกด เอ็ม ดูดิ อยู่หน้าเส้นชัยไม่ทำอะไรเลย
เอมาแล้ว
ต่อตูดเรื่อยๆเลย
โอเลมาฮานาเซอะเข้าแล้วนะ
เออ้าวเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ยทางมันไกล
ทางมันไกลอะไรอีกนิดเดียวเอง
ไกลแสนไกล
เออว่ะอีกนิดเดียวจริงๆเย้ที่สองครับปฏิหารย์ของ
ไม่ได้สองพันเลยไอ้เหี้ยน่าจะเข้าเร็วๆกว่านี้
BOY GAME Channel แขนแม่งชนแม่งมือ
เออไอ้เหี้ย
ก็ขอกลับลาพี่เพียงเท่านี้นะครับผม
กลับลาบ้ายังไม่เข้าเส้นเลย
ไม่เอา ไม่เอาอีกสักหน่อย
เอายังเหรอเอารอคุณแบงก์กัน
ไม่เอาอีกสักหน่อยแบงค์รู้ถูกลืม
โอ้ คนลืมหมดเลยโอ้โห
<laughs>
โอ้
น่าสงสารสุดอะ
โหก็ใจอยู่ข้างหน้าโอ้
<laughs> ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้แบงค์มันเล่นด้วยเหรอวะ
ลากันหน่อยเร็ว บ๊ายบาย
ไปครับ
Watch me burn till the future is no more. Watch me burn, I'm the killer and the cure. So.